พูดเสียงดังไม่ได้ค่ะป้าแมงแอบดูน้องหมาเล่นกันค่ะ พี่บิ๊กกับอันม่อนนะคะ เล่น ดึงผ้ากันค่ะ ไม่ใช่แค่ดุอย่างเดียวนะคะ ยังมีอินดี้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ดุอย่างเดียวนะคะ น้องหมาของป้าแมง ยังอินดี้ด้วย ยังขี้เล่นด้วยนะคะ สองพี่น้องเล่นกัน อันม่อนบางครั้งนะคะ เขาก็เล่นคนเดียว วันนี้พี่บิ๊กเขาอารมณ์ดี เขาเล่นด้วยค่ะ เล่นแย่งผ้ากันนะคะ ดึงกันไปดึงกันมา อันม่อนสู้ไม่ได้ พี่ พี่เขาแกล้งนะคะ แกล้งล้มลงสู้ไม่ได้นะคะ ความจริงพี่เขาชนะตลอดค่ะ พี่บิ๊ก ชนะอันม่อนตลอด อันม่อนเห็นแล้วว่าป้าแมง ถ่ายวิดีโอเขา พี่บิ๊กแกล้งแพ้แล้วนะคะ ยอมปล่อยให้น้อง ลองเดินไปดูใกล้ๆ ตอนเช้าค่ะ เป็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ตอนเช้านะคะ มันก็เลย อ่า เป็นแจ่มๆจ้าๆหน่อยนะคะ ตรงที่น้องเขาอยู่นะคะ ไม่มี อ่า อ่า ร่มจากต้นยูคานะคะ จากต้นไม้บังนะคะ ก็เลยเป็นขาวๆค่ะ กำลังเดินถอยออกมานะคะ หามุมกล้องที่ดีๆ ซูมดู เล่นกันใหญ่เลย ผ้าชิ้นเดียวแย่งกันนะคะ ป้าแม้งก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ อ่า อ่า รับชมนะคะ คลิป อ่า ของป้าแม้งค่ะ ป้าแม้งขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ